สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาแชร์เคล็ดลับ และวิธีดูแลผิวนะคะ เพื่อให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราลองเช็คสีผิวของเราก่อนค่ะ ก็คือโทนสีผิวของเรานั่นเอง ว่าเราเนี่ยจะขาวขึ้นได้ในระดับไหนนะคะ ให้เราดูบริเวณผิวที่อยู่ในร่มผ้า ส่วนไหนที่ขาวที่สุดนะคะ เรามีโอกาสที่จะขาวมากถึงบริเวณนั้นค่ะ อย่างเช่น กลางอกหน้าท้องต้นแขนต้นขาของเรานะคะ ลองเปรียบเทียบดูค่ะ และแนวทางที่จะทำให้ผิวของเราขาวขึ้นแบบเห็นผลนานๆ หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าผิวขาวถาวรนะคะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่มาเจอแนนเป็นครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะจะต้องมีความรู้และความเข้าใจวิธีดูแลผิวที่ถูกต้องก่อนนะคะ การที่สีผิวของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องมีการทำซ้ำๆต่อเนื่องแบบถูกวิธีนะคะ เพราะสีผิวของเราจะสว่างขึ้นหรือเข้มขึ้นได้นะคะ จะเกิดจากกลไกใต้ผิวของเราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็คือการผลิตหรือการสร้างเม็ดสีนะคะ การขนส่งเม็ดสี และการเปลี่ยนแปลงสีผิวข้างบนนะคะ เม็ดสีที่พูดถึงก็คือเมลานินพิกเมนต์นะคะ เป็นการผลิตที่ร่างกายของเราจะต้องทำอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สีผิวในร่างกายของเราเนี่ยยังแตกต่างกันหรือแม้แต่เพื่อนแตกต่างกันนะคะ นั่นก็เพราะมีปัจจัยเป็นตัวกระตุ้นค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผิวของเราจะมีการขนส่งเม็ดสีผิวแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้ามีปัจจัยไปกระตุ้น ไปเพิ่มความเร็วในการทั้งผลิตแล้วก็ส่งเม็ดสีนะคะ จะส่งผลให้ผิวของเราเข้มขึ้นค่ะ ปัจจัยที่ไปกระตุ้นนะคะ มีทั้งจากภายนอกและภายในเลยนะคะ ภายนอกอย่างเช่นแสงแดดมลภาวะ ฝุ่นควันละอองต่างๆ รวมถึงพฤติกรรมของเราด้วยค่ะ การขัดผิวที่รุนแรงไปใช้ครีม หรือว่าทาอะไรที่ผิวแรงๆค่ะ ก็ทำให้ผิวของเราแย่ลง สีผิวของเราเข้มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยภายในนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำน้อย กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำร้ายผิวนะคะ อย่างเช่น อาหารหวาน มีน้ำตาลสูง อาหารทอดมันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยสะสมอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ จึงส่งผลให้ผิวของเราดูเข้มขึ้นได้ค่ะ ทั้งหมดที่แนนพูดมานะคะ ก็คือปัจจัยที่ทำให้ผิวของเราเข้มขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ แนนมีวิธีทำให้ผิวของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นได้แบบปลอดภัย แล้วก็เห็นผลระยะยาวนะคะ หรือที่เราเข้าใจว่าผิวขาวถาวรก็ได้ค่ะ วิธีการของเราก็คือควบคุมยับยั้งการผลิตเม็ดสี ชะลอการขนส่งเม็ดสี และลดเม็ดสีผิวที่อยู่บนผิวชั้นนอกสุดนะคะ ให้จางลงค่ะ จึงส่งผลให้ผิวเราดูค่อยๆสว่างขึ้นได้นะคะ ข้อแรกก็คือดื่มน้ำเป็นประจำทุกวันอย่างน้อย สอง ลิตรขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าใครจะต้องมีกิจกรรมสูญเสียเหงื่อหรือว่า ออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ แนะนำดื่มน้ำเพิ่มไปอีกนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือการทานผักและผลไม้หลากสีค่ะ สิ่งเหล่านี้จะอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นและมีประโยชน์มากๆกับผิวเราเลยนะคะ ข้อที่สาม ออกไปรับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าด้วยนะคะ ช่วงเวลาไม่เกิน เจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงช่วงฤดูกาลด้วยนะคะ ว่าช่วงเวลาไหนแสงแดดแรงเกินไปตอนนั้นเราควรหลีกเลี่ยงนะคะ และช่วงเวลาที่แสงแดดแรงมากๆนะคะ จะส่งผลให้ผิวเราเข้มขึ้นได้จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงแดดในช่วงเวลานี้นานๆนะคะ ประโยชน์ของการได้รับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้านะคะ ก็คือจะช่วยให้เซลล์ผิวของเราแข็งแรงค่ะ จึงส่งผลให้การขนส่งเม็ดสีใต้ผิวของเราอะโอกาสที่จะส่งขึ้นมาถึงผิวชั้นบนสุดนะคะ มันจะทำได้ยากมากขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะทำให้ขั้นตอนการบำรุงผิวของเราเนี่ยผิวตอบรับได้ดี ส่งผลให้เราทาครีมหรือทาอะไรก็เห็นผลค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จะต้องบำรุงผิวเป็นประจำทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ก็คือการใช้โลชั่นหรือว่าครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของ whitening นะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันตอนเช้านะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการทาครีมกันแดดซ้ำทุก สอง ชั่วโมงค่ะ จะทำให้ผิวเราได้รับการปกป้องตลอดทั้งวันได้มากขึ้นค่ะ แต่ครีมกันแดดนะคะ ไม่สามารถปกป้องผิวของเราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจึงต้องเสริมด้วยการสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว กางร่มสวมหมวกสวมแว่นตาร่วมด้วยนะคะ ข้อที่ห้า ผลัดผิวเป็นประจำอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่ได้หมายถึงการหาอะไรรุนแรงมาขัดถูผิวของเรานะคะ อย่าไปใช้พวกน้ำตาลหรือเกลือโมเลกุลเม็ดใหญ่ๆนะคะ เพราะจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการอักเสบมีบาดแผลเล็กๆนะคะ ทำให้ผิวของเราอ่อนแอแล้วก็หมองคล้ำมากกว่าเดิมด้วยนะคะ รวมไปถึงการใช้ครีมหรือทรีทเมนต์รุนแรงต่างๆนะคะ ที่ทาไปแล้วเกิดการเปลี่ยนสีผิวแบบรวดเร็วหลังจากที่เราใช้เนี่ยอาจส่งผลให้ผิวของเราจากที่แข็งแรงอยู่อ่อนแอลงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หมองคล้ำมากกว่าเดิมได้ค่ะ และถ้าเป็นแบบนี้นะคะ การกู้ผิวกลับมาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเลยค่ะ แนะนำวิธีผลัดผิวแบบปลอดภัยและเห็นผลระยะยาวนะคะ เลือกส่วนผสมที่ผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์ ผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะคะ ส่วนผสมในกลุ่ม เอ เอช เอ ก็ได้ค่ะ คุณสมบัติของเขานะคะ จะช่วยลดความหมองคล้ำแล้วก็ไปขจัดเอาเซลล์ขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยให้มันหลุดออกไปนะคะ จะทำให้เราทาครีมก็เห็นผลนะคะ แล้วก็ดูผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ เห็นผลระยะยาว หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าผิวขาวถาวรนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายข้อเลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะคะ หลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครมีปัญหาผิวหน้าไม่กระจ่างใสมีสิวฝ้านะคะ อยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ at Sister Nan ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ